เอ้าปีโป้สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ย ยืนเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย หอมดิ หอมดีครับหอมดี ฮะไปบนอะไรครับ ปากนี้ ไปทำอะไรมาปากมิ้นจังฮะไม่ได้เลยแบบนี้เฮีย ปีโป้ปากมิ้นแบบนี้ปีมีตัวช่วย นี่ เทนเทน เพดดิกรีเดนต้าสติ๊กตัวนี้นะครับไม่ใช่อาหารนะมันคือขนมแต่ว่ามันจะช่วยขัดฟันนะครับมี3ขนาดสำหรับสุนัข3ไซส์3ขนาด ขนาดเล็กสำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก น้ำหนัก5-10 กิโลตัวนี้นะครับ5-10 กิโล ขนาดกลาง เดี๋ยวนะ ขนาดกลางนะครับ10 ถึง 25 กิโล ขนาดกลาง10 ถึง 25 โล ขนาดใหญ่25 กิโลขึ้นไป โอเคไหมของปีโป้อ่อนไหนปีโป้น้ำหนักกิโลปีโป้เอาอันไหน เอาอันไหนเอาอันไหนเอาอันไหนครับอ๋อปีโป้เอาอันนี้ของปีโป้ปีโป้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ ไอขนาดกลาง10 ถึง 25 กิโลนะครับปีโป้น้ำหนักประมาณ14 กิโลใช่ไหม ถ้าใช้จับมืออ๋อใช้น้ำหนัก14 กิโล ตัวนี้นะครับ10 ถึง 25 กิโลอยู่ในระหว่างตัวนี้ปีโป้กินได้นะครับแต่เทียบกันคือเหลือให้ตรงกับน้ำหนักของหนองม้านะครับมันจะได้ตรงกับช่องปากที่ว่าเดี๋ยวจะพูดก่อน ลำคัญ นี่แทนแทน เอาไปเลย ช่วยขัดฟันนะครับเริ่มกินตั้งแต่วันนี้เลยนะครับได้ไม่ต้องเป็นเหงือกอักเสบนะครับป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญ ขนมเป็นรูปตัว X นะครับขนมเป็นรูปตัว X สามารถขัดฟันซี่ที่เขาถึงอย่างได้ดี ลดการก่อตัวของคราบหินปูนไอ้ยา triple action เลยเลยปีโป้ นี่กินนี่กินให้เผื่อนก็เลยอีกนะ ตอนนี้เพดดิกรีเดนต้าสติ๊กเขาทำมา ถุงละ7แผงถุงหนึ่งกินได้1 สัปดาห์นะครับ เราจะได้ไม่งงไงเวลาเราไปซื้อเมื่อว่าเราซื้อวันศุกร์เราก็ซื้ออีกทีวันศุกร์หลาวันนั้นเลยไอ้ยา เห็นไหม กินวันละแท่งก็พอนะครับควรซื้อติดบ้านไว้เลยนะตัวนี้ เห็นไหมมากพอเขาไว้ขัดฟันไงฝากไปกันนะครับเพดดิกรีเดนต้าสติ๊กควรเก็บควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับราคาก็สุดคุ้มไม่แพงหาซื้อได้ตามร้าน pet shop นะครับแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปครับฝากไว้กันนะครับหรือว่าถ้าชอบรสอื่นก็มีเพิ่มเติมจากรส original เนี่ยคือมีรสชาเขียวแล้วก็รสเนื้อรมควันนะครับฝากไว้กันนะครับเพดดิกรีเดนต้าสติ๊ก เอาเนี่ยของยอง พอมาชื่อไว้แย่ เอาฝากไว้กันนะครับ เอีย